หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปรวาทีถามว่า ท่านหยั่งรู้สุขอันเป็นทิพย์หรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า ท่านหยั่งรู้บุคคลผู้เสวยสุขอันเป็นทิพย์หรือ สกวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก สกวาทีถามว่า เพราะท่านหยั่งรู้สุขอันเป็นทิพย์ ฉะนั้นจึงหยั่งรู้บุคคลผู้เสวยสุขอันเป็นทิพย์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า ท่านหยั่งรู้บุคคลผู้เสวยซึ่งบุคคลผู้เสวยสุขอันเป็นทิพย์นั้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า ท่านหยั่งรู้บุคคลเสวยซึ่งบุคคลผู้เสวยสุขอันเป็นทิพย์นั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า การทำที่สุดแห่งทุกข์ไม่มี ความขาดแห่งวัฏฏะก็ไม่มี ความดับรอบอย่างหาเชื้อมิได้ก็ไม่มีแก่บุคคลนั้นๆหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สกวาทีถามว่า เพราะท่านหยั่งรู้สุขอันเป็นทิพย์ ฉะนั้นจึงหยั่งรู้บุคคลผู้เสวยสุขอันเป็นทิพย์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า เพราะท่านหยั่งรู้บุคคล ฉะนั้นจึงหยั่งรู้บุคคลผู้เสวยบุคคลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด สกวาทีถามว่า เพราะท่านหยั่งรู้สุขอันเป็นทิพย์ ฉะนั้นจึงหยั่งรู้บุคคลผู้เสวยสุขอันเป็นทิพย์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า เพราะท่านหยั่งรู้นิพพาน ฉะนั้นจึงหยั่งรู้บุคคลผู้เสวยนิพพานหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า สกวาทีถามว่า เพราะท่านหยั่งรู้สุขอันเป็นทิพย์ ฉะนั้นจึงหยั่งรู้บุคคลผู้เสวยสุขอันเป็นทิพย์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า เพราะท่านหยั่งรู้มหาปฐพีละถึง เพราะท่านหยั่งรู้มหาสมุทร เพราะท่านหยั่งรู้ขุนเขาสิเนรุ เพราะท่านหยั่งรู้น้ำ เพราะท่านหยั่งรู้ไฟ เพราะท่านหยั่งรู้ลม ละถึง เพราะท่านหยั่งรู้หญ้า ไม้ และต้นไม้เจ้าป่า ฉะนั้นจึงหยั่งรู้บุคคลผู้เสวยหญ้า ไม้ และต้นไม้เจ้าป่าหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น